ผ่านหยุดยาวมาหลายวันแล้ว แต่ยังไม่หายปวดเมื่อยตัวเลย วันนี้ก็เลยเข้ามาปรึกษาอาการและรักษากับคุณหมอที่ Refreshy Clinic ค่ะ หยุดยาวที่ผ่านมาทำทั้งกิจกรรมแล้วก็นั่งรถเดินทางไกล จนมีอาการปวดเมื่อยคอบ่าแล้วก็หลัง วันนี้คุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำกายภาพบำบัดด้วยเครื่อง PNS และเครื่อง High Power Laser เจ้าเครื่องนี้นะคะ จะช่วยคลายกล้ามเนื้อและสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ ตอนที่ทำจะรู้สึกกระตุกเล็กน้อย แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วก็จะรู้สึกเบาขึ้นมาก ส่วนเครื่องเลเซอร์จะใช้คลื่นความร้อนบริเวณที่มีอาการตึงของกล้ามเนื้อ ตอนทำก็จะรู้สึกอุ่นๆ แต่ว่าไม่รู้สึกเจ็บเลย จากนั้นเราก็จะต่อด้วยการนวดกดจุดรักษาโดยแพทย์แผนไทย จะเป็นการนวดตามแนวกล้ามเนื้อและจุดสัญญาณต่างๆ
โอ้โห จุดนี้โดนมากค่ะ
คุณหมอที่นี่น้ำหนักมือดีมาก กดถูกจุดแล้วก็มือนิ่งมากๆค่ะ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีการรักษาโดยการฝังเข็มแล้วก็ครอบแก้วอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่มีอาการปวดจากการนั่งรถเป็นเวลานาน สามารถเข้ามาตรวจประเมินอาการและรักษาที่ Refreshy Clinic ได้นะคะ